วัดโพไซสาสาสาสะดารามโพไซสาธา,ารารามอยู่แคมทางท่าเดือดเล้ถนนท่าเดือดพี่น้องหอกองที่สร้างขึ้นตีคล้องตีกองอ่าใจะเป็นแบบจะมีจุดต่อเป็นจุดเป็นจุดเป,เป็นแม่พิมพ์แล้วเพ่นก็เอาขี้ดินใส่แล้วก็เผา นี่ก็จะเป็นโพไซอ๋อสบายดีพบก,กันสินเก่าสินงเคยพี่น้องทีมงานช่องสบายมนนานกประย่าดำพาทับสนะครับสมเมืเอ่อนี้จะเอาบรรยากาศวัดพี่น้องกับเธอบาถือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี้ก็จะไปท่านผู้ชมไปทับสมวัดโพไซสาสาดารามที่คือกบ,บ้านโพไซเมืองศรีสัตนานครหลว,เวงเบ่จันทร์ในพี่น้องคือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี้ก็อยู่นถนนท่าเดือแคม ทางเลยนี่คือทาพรโสมเห็นเบื้องนั้นก็จะมาพระแหลตตั้งแต่รักษาทางวัดนาคไปเบื้องนี้ก็จะไปฮอดพุ่นจอมแจ้งอ,อ,อโบไซสถานไปทางพวกนี้นี่วัดนี้อยู่แคมทางนี่เลยคือทางพระโสมเห็นนี่ก็จะเป็นทางเข้าก็จะมีคาถาบูซาอ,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 อย่างไรเงี้ยงโอ้อยเงี้ย เบิ้องเขาพี่น้องไม่ย่าเหมนกันนี่คือท่านผู้ชมเห็นบ่ประตูขู่สวยงามพี่น้องวัดโพไซสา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 ,สา,สา,สาดารามโพไซสสาธารารามอยู่แคมทางท่าเดือ,อยเลือถนนท่าเดือยพี่น้องนี่คือประตูขู่เขาพี่น้องเป็นได้ตกแต่งสวยงามถือว่าสวยงามไม่เลวพี่น้องวัดแต่ละวัดอยู่ในน้าคอนโดไม่จันหรือว่าทางแผงก็จะคล้ายๆคือกันวันนี้เข้าไปฮับซุมบ้างไหนมังจะมีแบบใด ก็นื่อต้องขอขอบใจ f อทุกคนที่สนับสนุนศอส,สวัสดิ์บรรดาด้วยดีสัตว์มาบันดาทัสมเพื่อจะทำวิดีโอใหม่ๆมาให้ทงผสมได้รับสมในตอนต่อไปนี่ก็เือว่าคล้ายๆคือแบบวัดทั่วไปก็จะ,จะมีพระพุทธรูปพ่นปฏิสกรมายืนอยู่เมานั่งทางนั่งทางยืนพี่น้องอยู่กองห้มผูกนี่ก็จะมีพานาก็ดหัวนี่นอกจากนั้นแล้วก็จะมีพระพุทธรูปนอน โดยรวมแล้วก็จะเป็นในมือ <c oughs> บุญปีใหม่ลาวบุญสงการ่นก็นจะได้มีการฮดสงฆะเนี่ยไปนำหอมต่างๆฮดสงระในบุญเดือนห้าวันนี้ก็จะ่ากไปทางเบื้องนี้พี่น้องไปเบื้องทางไหนก็นถือว่าวัดโพไซสสะ,สะดารามก็ถือว่ากว้างกว้างพี่น้องกว้างอยู่ใดคถานที่ดังเก่าวก็คือพระธาตุพุทโเห็นเป็นเย นี่นางกวักเป็นไงนางกวักอยู่ในนี้วานนี้จะค่อยโสมย่างไปทางบางนั้นบางนั้นก็จะเป็นบนผามหรือว่าจุดที่ว่าเขาออกไม่ออกมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วก็จะได้มีหาพาเข้าผาน้ำอยู่ในนี้โดยเฉพาะเป็นวันศิล8์แปดคำสิบห้าคำและบุญบุญอื่นๆพี่น้อง ทางเขานี่อู้ผลเหตดพ,พญ,ญา,าพนาคสามหัวเด้พี่น้องบางวัดกับพญานาคหัวเดียวกันแล้วแต <c oughs> ่ขอโทษขอไปบัเป็นไออยู่พี่น้องไหม,มพญ,ญานาคสามหัวนี่ก็จะเป็นศรัทธาของบุคคลที่ว่าอาจาใส่ศรัทธาทีว่าก่อสร้างแต่ละจุดแต่ละบ่อนเพิ่็จะเขียนซื่อไว้ให้คือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี้เห็นป่ะการที่ว่าเขียนซื่อให,ให้เห็นว่าเป็นศรัทธาจากครอบครัวใด ก็จะได้ให้ผู้มาเห็ดบุญเหตดทานแล้วก็ได้หูวา่าโอ้นี่จะเป็นศรัทธาของบุคคลและปีใดนี่ก็จะแม่นนะเพิ่น,น <c ười> บริเขียนสันนี่เบิ่งเอาพี่น้องแม่นยังสามพ่อไม่ลูกสองพ่อไม่ลูก นี่ก็จะเป็นจุดนี่โอ้บุหินคูบาอยู่ใส่เนาะอยากสอบถามเขาไปถ่ายทางเบื้องในถ้าเขาโบาได้ถามอนุญาตจากเพื่อนเขาก็บอกล้าเข้าเด้พี่นนองก็ถือว่ามามาเมื่อปกติกโดยรวมก็จะประมาณนี้เออนนี่ก็จะเป็นเสาเห็ดหนแม่ยึดเผาแล้วก็มาติดใส่พี่นนอะเป็นเรี่ยมเสาจะเอามุม ไกลๆท้าผสมอ่าก็จะเป็นกุฏิอยู่ทางใน,นก็นจะมีพระพุทธโปมาเลยพี่นอ้องเออซ,ซว่าเขาก็บสามารถเข้าไปในได้เพราะว่าเพิ่อนบอได้เปิดเป็นมื้อปก,กติจะเป็นมือบุญนะพี่นอ้องเพิ่อนจะเปิดให้สมเป็นมือบุญมื้อฐานประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็นพระยืนอยู่ไหนนั้นซึ่งว่าการก่อสร้างนี่ก็จะเป็นศรัทธาของครอบครัวนี่ก็จะเป็นศรัทธาของครอบครัวท่านบุญเลี้ยงราตนะโกสีสร้างเมื่อวันที่18เดือน2 2003และสำเร็จเมื่อวันที่8เดือน5 2003นั่นก็คือว่าโอ้ได้สาวสปีผ่านมาละการก่อสร้างนี่ก็ใช้เวลาเพียง3เดือนเท่านั้นสำเร็จ จะเอาเป็นภาพสามรอยหกสิพระจอมผสมไสวยงามบ่พี่นอ้องสวยงามคือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่เป็นบนท่องเที่ยอวอทางด้านวัฒนธ,ธรรมพี่นนองที่อยู่ในลาวเก็ว่าได้ <c oughs> จุดนี้ก็จะเป็นหอกองก็จะเป็นสองสั้นพี่นนอง กคล้ายขึ้แ,แบบวัดทั่วไปเพื่อจะมีหอ,อกองอหอ,อกองที่สร้างขึ้นตีคล้องตีกองอนี่จะเป็นแบบนี่ักระปุงนะดูลุซันบนสองคนเป็นหอ,อกองอซึ่งทางขึ้นพระก็เห็ดตกแต่งพญานาคสองสีสีขาวและสีเงินเบื้องนี้ก็เป็นสีขาว ถือว่าบทธรรมดาพี่น้องสีไม้ลายมือต่างๆโอ้งามไม่หลีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่กัสามารถมาสับูรณ์ใดเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่แหละโบกไกลโบกไก่ที่บ้านโพไซเมืองสรีสัตนา,านครหลวงเวชยันต์อยู่แถวๆนี่ใกล้พันมันมานี่พี่น้องพันมันจอมแจ้งเนี่ยมารถนะก็ถือว่าเห็นบ่ดูดลายสวยงามเป็นพญานาคหอยต้องเล้งอยู่นี่ ยอมทราบว่าสีมือพี่น้องที่เห็ดได้ที่จุบฉพาะด้านมาในเหตดอันนี้แต่ว่าเพื่อนก็เห็ดเท่อละเล็กเท่อละน้อยะถ้าเป็นเจ้าศรัทธาเธออาศัยพอออกไม่ออกออกตอนหยันโยมมาใส่บาตรตอนอมือบุญต,ต,ต่างๆและงานอื่นๆอยู่ในวัดนี้เพื่นก็สะสมตัวน,นี้ก็จะเป็นสากมันเป็นสากคอนะตามหมอตึงตึงตุ่มตุต่ จุดน,นี้ก็จะได้ย่างลงไปเบื้องลุ่มเนาะ <c oughs> จุดนี้ก็จะเป็นกุฏิหรือว่าบนพระพุทธหูบพระเจ้าอยู่ฮะแหละพี่น้องเนี่ยเห็นบ่จะมีอผ้ะนอนพี่น้องพระนอนนี่ก็คือว่าปรากฏเห็นหลายๆวัดเลย่นก็ได้เหตุปฏิสังขรณ์ถือว่าเอาพระพุทธหุพระเจ้ามาอยู่นี่จะเป็นผระนอนพี่น้อง <c oughs> นอนนี่ถือว่าโบใ่ญ่ปา่ปานใดพี่น้ององค์นี้ก็โบใ่ญ่ป่านใดอยู่นี่ก็เบอ่งนี่ความยาวก็สิประมาณ6เมตรในน,นี่ก็จะเป็นอ่าอย่างนางนางผมหอมเะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบน้ำพุพี่น้องอสวยงามนะกถทิว่ามาฮับสมฮับเบิ่งได้พี่น้องกถทอว่าถ้าไปเป็นยามบุญยามทานในมือใส่บาทหยาดน้ำนี่คนเต็มม,มือเขา้าวสาษาออกภาษางานบุญต่างๆในงานบุญประเพนี้ของเราที่เกี่ยวข้องกับทางพุทธศาสนาเกี่ยวข้องกับวัดก็จะมีพอออกไม่ออกออกตัวยับยม ทางภา,ายในบางครั้งก็มีตัางประเทศได้พี่น้องที่มาหับสมเพราะว่าขาเจ้าะก็จะแลกเปลี่ยนบทเรียนเบิงทางด้านวัฒนธรรมเราเส้นกันวันนีจ้จะอยากอ้อมกุฏินี้อีกห้อมนึงพี่น้องยากจะเข้าไปในบ่ได้แหละเพราะว่าเพื่อนปิดประตูเป็นมือปกติเลยมา ถ้าเทว่าเอาบรรยากาศหอบนอกมาให้ท่านผู้สมกาบโบเห็นซิเมนคูบาเพิ่นอยู่ในห้องเพคนเบาถ้าว่าเห็นกระจีซอบถามเพิ่นก่อนว่าอยากเข้าไปถ่ายคูเบ,บงไงไังในใดบอ่อในโบเห็นเลยก็เลยเอาภาพบรรยากาศเบื้องนอกมาให้ท่านผู้สมซะมวัดโพไซอ,อยู่บ้านโพไซ เมืองศรีสัตนาคนครหลวงแม่จันซึ่งบ้านล่าวนี้ก็อยู่นี่พี่น้องอยู่คนข้ามกับนี่จอมแจ้งบรรวัดนาคประมาณนี้แหละอยู่นี่อยู่แคมทางเลยพี่น้องไ,ไปไกลไปไกลมาก็จะเห็นอยู่ในนี้แล้ววัดมาสังเกตเบังพี่เพิ่นติดอยู่ในนี้พี่น้องมีพระพระกบินละพรมหมดเยสวยงามอีกพี่น้อง นบอกก็จะเป็นสัทธาส่วนบุคคลท่านบุญสูท่านนาง้องมณนนีประกรณ์พอครอบครัวเนี่ก็จะเป็นการาเออใส่สัทธาก็ได้ประกอบจะเป็นเงินเป็นคำก็แล้วแต่ส่วนบุคคลและเพิ่งก็ได้มาจ้างสร้างมาก่อมาสร้างให้ใหท่านผู้ชมได้เห็นในนี้ ในส่วนเบื้องเทิงเพิ่กงกระจายเปตาปตาทุกจุดเลยท่านผู้ชมเกียปานล,ลมปานต่างๆงามงามงาม <c oughs> ก่อนอื่นต้องขอขอบใจเอฟซีทุกคนที่สนับสนุนช่องสวรรค์บรรณา,าด้วยดีสเสมอมาเดลยท่านผู้ชมเพื่อจะท้าววีดีโอใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในตอนต่อไปพี่น้องนั่นเนี่ยก็คือว่าเป็นปองเยี่ยมปองเยี่ยม หลากหลายสีกันจะเป็นสีแดงสีสเหลืองอยู่พุ่นก็จะเป็นบน่อนนะบ่อนก็ะเกี่ยมเป็นพา,าเข้าพาน้ำพี่นะอ,อยู่จุดเบางน้น ันนี้เพิ่งก็ะจะเห็ดเป็นแบบแม่แบบซี่ประมาณนะพี่น้องจะมีจุดต่อเป็นจุดเป็นจุดเป,เป็นแม่พิมพ์แล้วเพิ่นก็นเอาขี้ดินใส่แล้วก็เผาหลังจากนั้นแกออกจะเป็นหูแบบซี่มาแล้วเพิ่นก็นมาติดแล้วจอดใส่กันจะเป็นอันนึงอันเดียวกันนะพี่น้องสวยงามแต่ว่าตอนผู้ค่าเองตอนยังเป็นเด็กน้อยพอจือดเลยจืดแท้ๆเลยพี่เพิ่นเฮ็ดอันนี้หัวพระเส้นกันเพิ่นกระจะ

คือทางนั่นก็จะเป็นทางถนนท่าเดือที่บรรดาท่านผู้ชมเห็นรถแล่นบุ่นวันบุ่นวันยน mm hmm. บกไก่บกไก่พี่น้อะเ mm hmm. มืองศรีสัตน,นาล็อนหลวงเป็นจัน mm hmm. ใครได้ไปได้มาก็ได้มาหับสมมาเบิ่งมาเที่ยวได้ mm hmm. ที่วัดภ mm ูใ hmm. สบ้านภาูใสเมืองศรีสัตนาน็กาอกขอนหลวงเบียงจันเท mm ่า hmm. <อ>ว่านี่จะเป็นวัดที่ mm hmm. ก่อสาาร้างมายไปใหม่เพราะว่าใส่กระเบื้องถ้าเป็นวัดยุคเก่า กคือสีสกเกตนเะพิ่นจะยังเป็นมงดินขอรุ่นเกา่าอันนี้เป็นรุ่นใหม่ละนี่อันนี้ผู้หญิงอันน,นี้นี่ก็จะเป็นผู้ชายอ๋อ ไม่อย่างนี้พญานาคน้ยักไทยนกยักยิยักสายแกถือว่านอกจากเป็นหุบป,ปั้นที่อยู่ทางเข้าแล้วอยู่ทางเทิงเพือ่อจะมีการทุบแต้มเนี่ยครับทุบแต้มแต้มใส่ฝาพึ่นเป็นสีไม้ลายมือของคนเรานั่นเองครั นี่ก็จะเป็นจุดที่ว่าพอออกไม่ออกมาเหตุบุทธทานกลับมาเนี่ยฟังที่ฟังธรรมอยู่ในนี้พี่น้องนี่กุฏิแห่งนี้ก็มีพระพุทธหุทที่เพิ่นปฏิสข,ขอ,อยู่ในจุดนั้นคือท่านผู้สมเห็นครับก็แบบเป็นวัดวัดทั่วไปให้เลยพี่น้องก็ถือว่าอยากคล้ายๆคือกันนี่ก็จะเป็นเบื้องทางขึ้นแต่ละจุดมันก็เคล็ดเป,เป็นเป็นพญ,ญานาเคเจ็ดหัวก สวยงามสาธุสาธุที่ได้มาเห็นพี่น้องเบื้องทางขึ้นทุกตตาราเนี้จุดทางผนังพีด้านต่างๆมันก็ได้เตรียมพระเจ้าที่นั่งอยู่ก็ไต้ต้นโพเป็นโฮมโพโส่ให้ลูกให้หลานทนวดวา <c oughs> ภาพเป็นแบบมุมไกลให้ท่านผู้ชมเลยจะแก้มาแกะมาวันนี้จะเอาเป็นมุม360ให้ท่านผู้ชมนะครับชมได้อยู่ในกลางเดินพี่นอ้องนี่เอาเป็นมุม360ร่อยดไปอนี่ก็จะเป็นจุดกุฏิไปเบื้องนั้นก็จะเป็นเบื้องทางเข้าพี่นอ้องทางเข้าเข้ามาพุ่นถนนทน่าเดืออ้อมหอบมาหอดจุดนี้นี่ก็จะเป็นหอกอง แทนพระพุทธรูปยืนประมาณนี้พี่น้องก็เอว่านี่ก็เป็นสถานที่บรรยากาศวัดภูไสบ้านภูไสเมืองศรีสตนานักรหลวงเวียงจันทร์พี่น้องพี่นี่เลยเทวาสวยงามเนาะสวยงามพี่น้องเลยก็ได้ทีมงานสร้างสรรั์บรรณานก็ได้เกาะติดอัปเดตนำ บรรยากาศบรเก่ามาให้ท่านผู้ชมนอกจากนั้นแล้วจะไปเบิ่งป้ายพี่น้องเพิ่งเกิดเห็ดป้ายอยู่เลยแต่ละวัดมายุกใหม่เพเิ่งจะใหดเปลี่ยนป้ายมาให้ท่านผู้ชมได้หับชมเนี่ยไปเบิ่งป้ายไป,ไปวัดผูกใส่ยินดีตอนหับคนว่าก็ถือว่าคนเหตุป้ายใสย่แต่ละวัดยุกใหม่่ลเฮตดป้ายให้ท่านผู้ชมนะครับผมก บางคนก็ได้มาวัดมาใส่บาตรยาดนำนี่ก็มานั่งถ่ายรูปจะนั่งจะยืนก็นแล้วแต่คนสะดวกบุคคลคนเขียนวัดโพไสย,ยินดีต้อนรับทุกท่านอ่าแว่บาีอีกหนึ่งจุดที่คนได้บ่งบอกถึงให้ให้ทุกคนมาฮับหูว้วมาฮอดแล้วเออเด,อด้น,นวัดนันวัดนี้เมื่อก่อนบ่ได้มีพี่น้องมายุคใหม่ๆหลังๆคนรุ่นใหม่เพิ่นก็ได้เขียนายแบบสิให้ท่านผุชมได้รับสม บอกว่าจะเป็นวัดป ok ่าผูはは้ช네่องหนองคำแสนวัดทง่าตุอะรื่นอื่นพี่น้องก็คือทางผู้ชมเห็นอยู่นะบัดนี้ก็จะออกไปแล้วกลับพี่น้องกลับบ้านพี่น้องนี่ก็จะเป็นหนักกวักนั่งกวกนั่งนึกกวกหมือนเป่นเปอยู่พี่น้องกวกหนักกวกหนักกวกมือพคนไว้อ่ บอถือบ่ผิดเกิดขอโทษขออภัยพี่เจรณาเบิงนำกันพี่นอ้องวันนี้ก็จะได้กลับบ้านเลยพี่นอ้องนั่นก็เป็นการนำเสนอวิดีโอ,อสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมก็คือวัดโพไซบ้านโพไซเมืองศรีสัตนักนครหลวงเพียงจันทร์มหาดนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนต่อไปขอขอบใจ